ว่าเหนียวจริงด้วย
เออ
ตักก็ได้
มาเดี๋ยวพ่อทำให้มา
มัน
เดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีดมาให้พ่อทำก่อนเลย เดี๋ยวมันดีด
สวัสดีครับก็อยู่กับ Minecraft อีกแล้วนะครับ
มันเหนียวมันแข็งแล้วพ่อ
ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ
จริงๆมันไม่ได้แข็งหรอกแต่ว่าตักไม่ได้
โอเคนั้นจะชีวิตใหม่เลย
มันเหนียว
แล้วก็จริงไอศครีมก่อน
โอ้มันเหนียวอ่ะ ต้องตากทั้งก้อนนะกินไอติมไปก่อนนะ
อันดับแรกนะครับก็
อย่าให้มันกระเด็นนะมันเหนียวมันเหนียวมันเหนียวช้อนมันนิ่มไป
ตอนนี้ เราก็จะไป
ช้อนมันไม่แข็งอะโม้แข็งมันจะใช้ได้ ช้อนมันไม่แข็งมันตากข้าวเหนียวมันเลยตากลำบาก
เป็นตอนไหนกันครับ
ไหนมาดูดิพ่อทำให้มาพ่อจอดรถแล้วพ่อทำให้แป๊บเดียว
อันนี้ผมก็อยู่
อ่ะ
ผมไม่มีอะไรทำนะครับ
เอาดูดิ อ่ะ
เสียงนี่คือเสียงน้องกับพ่อนะครับ
เดี๋ยวมันกระเด็นเอาอันก้อนเลยป่ะล่ะ นั่นแหละ อ่ะเอาหน้าเข้าไป
จะมีเสียงแทรกมาก็ขออภัยด้วยนะครับ
เออกัดเลยกัด เออนั่นแหละโอเค นั่นแหละกัดเลยกัดกัดเลยกัดไว้ก่อนกัดไปก่อนเลย เล่นได้หมดเลยเหรอ <laughs> เยอะไปเปล่า
ครับตัวครับก่อนนะครับ
โอเคเปล่าเออนะ
โอเคตอนนี้เราก็จะทำการ
มันกินอะไรครับวันนี้
ข้าวมันปูครับ ข้าวมันปูครับ
เอออามอ่ะ
สั่งอะไรก็ได้
หนูอัดคลิปอยู่
เฮ้ย กระโดด
โอเคตอนนี้ก็ได้
อุ้ย
สับลัก
กินน้ำไหมน้ำเนี่ย
ถึงตรงนู้นนะครับกันไปแล้ว
เนี่ยน้ำเนี่ย
โอเคครับ นี่ครับ
สบาย
เตาเผา
สบายดี
ว้าวก็ได้ครับ ต้องรอไปนะครับ รอไป ทีนี้ผมก็จะทำเป็นดาบนะครับแบบไปตีวัวพวกอะไรซอมบี้ เผื่อเขาเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ไว้เมื่อกี้ผมทำที่ผมไป นี่แล้ว นี่ครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เล่นเล่นไป ทำไป อันนี้ผมใช้จอยนะครับโอเค ผมใช้จอยมันก็เลยเล่นลำบากนิดนึง ได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่เพิ่งฆ่าแกะนะครับเดี๋ยว ผมเจอเหล็กเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามาทำเชียร์นะครับเชียร์
อะไรอยู่
ตายซะจง น้อย ฉันขออาหารหน่อยนะ เจ้านายว่าฉันขอร้องไม่ขอจะบอกอะไร
อะไรอยู่
อย่ายุ่งอัดคลิปอยู่
ฮะ ไม่ต้องอัดคลิปอะ
ไม่รู้อะคลิปไปไหนไม่เห็นมันเปิดได้เลย
ก็ถ่ายเองดิ ถ่ายคลิปอยู่ มีคนติดตามไปแล้ว2 คนอ่ะ
ใคร
ไม่รู้
พิมพ์อะไรอ่ะพิมพ์อะไรมา หนูต้องพิมพ์อะไรอ่ะ
นะ
YouTube อ่ะมันต้องพิมพ์อะไรมันถึงจะขึ้นชื่อของหนูอ่ะพ่อพิมพ์นนท์ไม่เห็นมันขึ้นเลย
ฮะ
ต้องพิมพ์อะไรมันถึงขึ้นอ่ะ YouTube อ่ะ
หนูก็ไม่บอกหรอก
อ้าวพ่อจะดูได้ไงล่ะ
เราก็ต้องพิมพ์เนี่ยว่า
พิมพ์อะไร
GM Gamer
ฮะ
GM Gamer
G A T M เหรอ
GM
เดี๋ยวไปนี่
GM แล้วก็เกมตามด้วยเกมเมอร์นะว่ะ
เดี๋ยวให้ไปให้พ่อให้ผมไปพิมพ์เดี๋ยวดูได้มันขึ้นเปล่า
ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นหรอกครับว่ะ
อ้าว อ้าว
อ๋อหนูยังทำไม่เสร็จ
พ่อเอาอะไร
อ้าวมันมีคนดูได้ไงอ่ะ
หนูขอ
แล้วพ่อเอาอะไรมา
ฮะ เอ้า ก็เขาพิมพ์มั่วๆไปนะครับ
พ่อเอาอะไรมา
พิมพ์มั่ว
มะพร้าวมันไม่มีน้ำมันเนื้อเอาไปให้แม่ขาย
ถามพ่อนี่
นั่นแหละ
พอไปซื้อมะพร้าวมาเขาให้มาไง
พ่อนี่ ลากัน ถามรอนะครับ ไม่รู้จะถามทำไม
กินอะไรเด้อข้าวอะไรเด้อ
นี่นะครับ ไฟนะครับแล้วก็ ปักไว้นะครับปักไว้ โอเค ต่อไปก็จะทำการขุดต่อไปนะครับต่อไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เราจะสร้างบ้านแถวนี้ สร้างบ้านใต้ดิน
ค่ะ
ไม่ใช่จอยนี่ยากจังเลยครับ รอเอาไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราก็ขยายพื้นที่ไปนะครับ
กินลูกชิ้นกินบะหมี่ลูกชิ้นป่ะเอาป่ะไม่เอาเหรอ เอาข้าวผัดปูเหรอ
พ่อไอ้สับเป่าพ่อขายโอสับเป่าไหนขอดูหน่อยขายโอสับเป่าขายเปล่า ไหนโอสับเป่า ยังไงเจอแล้ว
โอเคเราก็จะนำของมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
ขายโอสับเป่าไม่ได้
ตรงนี้เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาให้
เอามาวาง
เย่ขายโอสับเย่ เอาสับมาแล้ว ตอนขายโอสับเราจะใส่ นี่เข้าไป แล้วใส่เข้าไป
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่